สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น MU สี่เก้าศูนย์สอง ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สี่สิบเก้า แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล สี่ สูบ Direct Injection สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราพี่ช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น MU สี่เก้าศูนย์สอง คันนี้สินค้าใหม่นะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆนะคะ รถจดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนกรกฎาคมปี หกสาม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะคะ สภาพสวยๆ มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ รุ่น เอฟ ดี หนึ่งเก้าศูนย์ จากตราช้างนะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าจากตราช้างและด้านหลังคันนี้ค่ะ เราจัดเป็นผานพรวนนะคะ เป็นผานพรวนตาช้างรุ่น ดี เอช สองสี่หก เอช ดับเบิลยู จากตราช้างไว้ให้นะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถสภาพสวย สมบูรณ์พร้อมใช้ยางงามๆคู่ตัวทั้งสี่เส้นนะคะ คันนี้ยางเดิมสภาพสวยทั้งสี่เส้นนะสำหรับ MU สี่เก้าศูนย์สอง คันนี้ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ จุดมาร์คเดิมๆจากโรงงานอยู่ครบนะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกสาม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนาและผานไถราคาเพียง ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ ตัวนี้นะคะ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น MU สี่เก้าศูนย์สอง ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ เครื่องยนต์สวยๆเดิมๆ จุด mark เดิมจากโรงงานอยู่ครบ ตัวเครื่องไม่มีรอยแกะถอด ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ ตรวจเช็คสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้ ด้านหน้ามีกาดกันกระแทกหล่อๆให้ด้วยนะ ตัวนี้นะคะ มีกาดหน้าให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูชั่วโมงทำงานกันนิดนึงค่ะคันนี้จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ ชั่วโมงทำงานค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้น รถสวยทำงานน้อย หกร้อยสี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ระบบเกียร์นะคะ เกียร์หลัง แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์นะคะ เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัย ขับขี่ง่าย คล่องตัว ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ บริเวณเบาะนั่งค่ะ นี่ค่ะ ตัวเบาะนั่งนุ่มๆนะคะ ตัวนี้นะ สีสันสวยเดิมนะคะ ตัวหลังคางามๆค่ะ รถเช็คสภาพให้เรียบร้อยพร้อมใช้ยางสวยทั้งสี่เส้น เดี๋ยวดูช่วงท้ายกันนิดนึง ช่วงท้ายก็สวยๆนะคะ พี ที โอ พร้อมปั่นนะคะ ยกหางทิ้งไว้ไม่มีกระตุกไฮดรอลิกหลังสมบูรณ์ดีนะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับ MU สี่เก้าศูนย์สอง หน้าร้านเรามีสินค้าเข้าอีกหนึ่งคันนะคะ จดทะเบียนปี หกสาม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนาและผันไถ ราคาเพียง ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ หน้าร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ